ไปพี่เบนคอย คอย อ้าว ครับนี่คือความเคยชินที่แบบพี่เบนเบนนั่งเบนนั่ง นั่ง นั่งไม่สวยนั่งใหม่ นั่งคอยเก่งมากเก่งมาก ครับ อ่า เริ่มชินแล้วครับ ต้อง ต้องมีผู้ช่วยครูฝึกครับพี่เบนซ์คือผู้ช่วยครูฝึก อ่าช่วยครูฝึก ทำให้น้องกล้ากล้าจนลืมว่าตัวเองอยู่บนลู่วิ่งนะครับ อ่าเป็น เป็นไฮไลท์ส่วนหนึ่ง ของเทคนิคการฝึกปรือให้เกิดความเคยชินแล้วก็ รู้ความได้ประโยชน์เรามุ่งเน้น การฝึกแบบธรรมชาติ เป็นบ้านเรือนจริงๆไม่ได้มุ่งเน้นความเป็นวิชาการจ๋านะครับนี่คือสิ่งหนึ่ง กับโรงเรียนฝึกสุนัขร้อยเอ็ด หลายคนบอกอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่บอกขั้นตอนโน่นนั่นนี่เหมือนโรงเรียนอื่นๆเขาฝึกกันไม่ครับที่นี่มุ่งเน้น การใช้งานจริง การปฏิบัติจริงเวลากลับบ้านไปอยู่กับผู้ปกครองแล้วจะจะได้ ไม่เป็นภาระผู้ปกครองไปปัดฝุ่นหรือฝึกปรือให้ลูกๆคุ้นชินกับคำบอกคำสั่งเสียงของผู้ปกครองก็โอเคละอะไรเงี้ยพี่เบน พี่เบน นั่งนั่งนั่ง นั่ง นั่ง โอเคพี่เบนมา พี่เบนมา ไม่ไม่ไม่สวย พี่เบนนั่ง นั่งพี่เบนนั่ง พี่เบนหมอบ ไม่ไม่ไม่เอาหมอบแบบนั้นไม่เอานั่งนั่ง นั่งหมอบ หมอบดีๆไม่ไม่ใช่พับเพียบรู้ว่าเจ็บขานั่ง หมอบ หมอบหมอบโอเค แบบนี้ละลูก ค่อยๆบำบัดไปเดี๋ยวก็ดีเอง ครับเบนอายุ สี่ปีครึ่งแล้วครับ ก็เสียดายอย่างหนึ่งที่เขาเกิดอุบัติเหตุ ปกติแล้วเขาการหมอบการ เนี่ยครับเขาก็คือไม่ค่อยได้นานเท่าไหร่เพราะว่า ต้นขาเขาอักเสบ ฉีกขาดเรื้อรังก็ดูแลกันอยู่ครับบำบัดกันอยู่แต่ก็โอเคแหละ มันเป็นวิบากกรรมส่วนหนึ่งเช่นกัน ก็เป็น ผู้ช่วยครับ หมาสื่อสารหมา เรื่องหมาหมา เล่าเรื่องเรากับหมา ไปเรื่อยๆก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของวิถีแห่งหมา เปลี่ยนจากหมาเป็นสุนัขแสนรู้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้ครับปรึกษาเราได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรหรอกครับโทรมาคุยกัน ทักแชทมาแอดไลน์มาก็คุยกันถึงแนวทางถึงช่องทางในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุนัขของท่านที่บ้าน ก็คุยกันครับ แบ่งปันเพื่อที่จะไม่เกิดปัญหาให้กับสังคม บ้านเราสุนัขจรจัดเยอะครับเท่าที่เห็นหลายๆท่านส่งลงคลิปแล้วก็ดูแลสุนัข ครับสวัสดีครับ